ครับสวัสดีครับ วันนี้ผมเชิญเพื่อนๆมาเลย ลุงที่ผมต่อไว้นะครับ นี่ต่อไว้ หนึ่งเดือนที่ผ่านมา นี่วันนี้เปิดเล่นะครับ เปิดเล่ว่ามัน จะอยู่หรือยัง นะครับทำรังหรือยัง วันนี้มันเปิดเล่ นะครับ วิธีการต่อไงหายครับไม่อยาก นี่ครับเปิดเลยนี่สิบสิบวันที่ผ่านมานะครับ เอ้ยไม่ใช่ครับก็โทษก็โทษ ไอ้หนึ่งเดือนที่ผ่านมานะครับ นี่นะครับ ให้ทันเล่นะครับ นี่หนึ่งเดือนที่ผ่านมานะครับ กำลังสร้างรังครับ สร้างรังอย่างช่วยห้ามเลย นะครับนี่วิธีใส่ขวดน้ำไว้ใน มันกำลังสร้างรังนะครับ มันทันเลได้เลย โตหายหายกับไม่อยาก ให้มีรูออกนะครับ แล้วก็คือ ใส่ขวดน้ำไว้ใน แล้วก็ออกจากต้นไม้นะครับ นี่คือต้นไม้ นะครับ นี่ก็ไม่น่าเลยครับ คงทำเสร็จรังของ นะครับ มันกำลังสร้าง กำลังก่อตัวเลย ให้คุยแค่นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไป แหล่อีกนะครับ อย่างอีก สามรังก่อนสี่รังก่อน ผมจะพาให้แหล่ถูกๆรังนะครับ วันนี้สวัสดีครับ